สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงในเรื่องของการทานโปรตีน กินโปรตีนยังไงให้ผอมและหุ่นดี กินโปรตีนยังไงให้เห็นผลนะคะ ทุกคน ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะกินเนาะ กิน2ตัวนี้เป็นโปรตีนล้วนกับโปรตีนพัด ตัวพัดเขาจะช่วยในเรื่องของการเล้งลีนนะคะ ทุกคนเนาะ เซตนี้นะคะสำหรับใครที่อยากลีนหุ่นสวยเหมือนน้องแบม น้องแบมเป็นคุณแม่ลูกสองนะคะ ทุกคน ซึ่งมีปัญหาพุงหนา ต้นขาใหญ่ไขมันเซลลูไลท์เยอะมาก ลดด้วยการทานโปรตีนจะดีมากๆเพื่อสุขภาพของเราด้วย โปรตีนเขามีหน้าที่ในส่วนของการซ่อมแซมเซลล์ต่างๆ แล้วก็กินออกกำลังกายเป็นการสร้างกล้ามเนื้อ พอกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น โปรตีนจะทำให้ กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น โปรตีน สร้างกล้ามเนื้อ ก็ต่อเมื่อเรากินแล้วเราออกกำลังกาย ถ้าเราไม่ออกกำลังกายเราก็จะได้ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ทุกคน น้องแบมจะมาแบ่งปันในการออกกำลังกาย วันนี้ชอบมากทุกคน ท่านี้ทำแล้วได้เอวได้ร่อง11ได้หน้าท้องลีนมาก ทำท่านี้เกร็งหน้าท้องไว้นะทุกคน คือท่านี้คือดีมาก เนี่ยร่อง11สวย แล้วก็เอวเอสหน้าท้องของเรากระชับขึ้น ได้ทั้งขาได้ทั้งก้นนะทุกคนมา ท่านี้อย่าลืมเกร็งหน้าท้องไว้นะ10ครั้งก็พอ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะสำหรับใครที่อยากจะลดรอบเอวอยากมีเอวเล็กลง อยากเอวเอสมาทำท่านี้นะคะ ทุกคนทำท่านี้นะเกร็งหน้าท้องไว้นะคะ ทุกคนทำเกร็งหน้าท้องทำ10ครั้งนะคะ ทุกคนไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะไปต่อท่าที่3ท่าที่3ก็เป็นการลดเอว แล้วก็สะโพกสวยด้วยนะคะ ทุกคนท่านี้เอวเอสก้นเด้งเอวเอสก้นเด้งนะคะ ไป10ครั้งเหมือนเดิม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ได้3ท่าแล้วไปต่อท่าที่4ท่าที่4เป็นการลดหน้าท้องแบบเร่งด่วนใครที่มีปัญหาพุงลดยากอยากให้หน้าท้องกระชับทำท่านี้เกร็งหน้าท้องด้วยนะคะ ทุกคนข้างละ10ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ได้4ท่ามาน้องแบมให้5ท่า5ท่าท่านี้ก็เป็นการลดรอบเอวสร้างร่อง11ท่านี้ถ้าทำทุกวันได้เอวเอสได้ร่อง11สวยมากอ่ะ10ครั้งเกร็งหน้าท้องเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถ้าทุกคนอยากได้ผลลัพธ์ที่ดีทุกคนอย่าลืมทานโปรตีนให้เพียงพอต่อวันแล้วออกกำลังกายง่ายๆที่บ้าน ไม่ใช้อุปกรณ์หุ่นของเราก็ดีได้5ท่าทุกคนเอาไปลองทำดูนะ ถ้าใครที่มีปัญหาห่วงยางหนาพุงหนาลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อด้วยการทานโปรตีนแล้วออกกำลังกายจ้า